สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าแต่เป๊ะนะคะ วันนี้ป้ามาพร้อมกับกระเป๋าใบนี้นะคะ เป็น Lady Dior size Small ใบนี้เขาจะมีหลายขนาดนะคะ ถ้าเหมาะกับสาวเอเชียก็จะเป็นไซส์ small แล้วก็มี medium ใหญ่กว่านี้หน่อยนึง แล้วก็จะเป็นไซส์มินิก็คือเล็กกว่านี้นะคะ ส่วนตัวขนาดของไซส์นี้นะคะ คือไซส์ small เดี๋ยวป้าจะใส่ไว้ด้านบนตรงนี้ให้นะคะ ใบนี้ซื้อประมาณเดือนกันยานะคะ แล้วหลังจากซื้อใบนี้ประมาณสัก 1-2 เดือนป้าก็ไปซื้อใบนี้ที่ช็อปชาแนล สีเหมือนกันเลยคือเป็นสีแดงเบอร์กันดี ก็ยังมีความไม่เข้าใจในตัวเองว่าทำไมต้องซื้อสีเดียวกันในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ ใบนี้ป้าเพิ่งทำรีวิวไปเมื่อสักประมาณ 4-5 สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ชมก็เข้าไปกดชม แล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใบนี้เข้ามาพร้อมกับอุปกรณ์อะไรบ้าง ตัวนี้เป็นกล่องเขานะคะ ใบค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็เขามีสายสะพายมาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ใช้กระเป๋ามาสัก 4-5 ครั้งอะค่ะ ป้าคือไม่เคยใช้แบบสายสะพายเขาเลย เพราะว่าสายสะพายเขาต่อให้ปรับยังไงก็ยัง ยาวไปสำหรับความสูง 160 ของป้านะคะ ตัวนี้เป็นถุงผ้านะคะ เป็นรูปหงส์ สีขาวนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น care book นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าข้างในหน้าตาประมาณไหน เขาทำแบบดีทีเดียวแหละ เนี่ยค่ะ ด้านนี้เขาจะมีวิธีการผลิตนะคะ ขั้นตอนการผลิตกระเป๋า ส่วนด้านนี้ก็คือเป็นคู่มือการดูแลรักษานะคะ มีหลายภาษา แล้วก็ตรงนี้จะมีการ์ดมาพร้อมกับกระเป๋าใบนี้นะคะ ป้าไม่เคยแกะดูเลยว่าการ์ดเขาพิมพ์หรือเขียนอะไรไว้บ้าง เดี๋ยวขอแงะนิดนึงนะคะ โอเค ด้านหน้าจะประมาณนี้นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะมีวันที่ซื้อ แล้วก็สถานที่ซื้อ แล้วก็มีเลข reference นะคะ เดี๋ยวขอปิดเลข reference บางส่วนนะคะ อันนี้ซื้อที่สยามพารากอนประมาณเดือน September ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็มาดูกันที่สายสะพายนะคะ สายสะพายก็จะเป็นสีแดงเบอร์กันดีเหมือนกัน เดี๋ยว ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยใช้ ยังห่ออยู่ในถุง แล้วก็เก็บไว้ในกล่อง เมื่อกี้ตอนจะรีวิวกระเป๋าใบนี้ก็แบบ หาอยู่ตั้งนานว่า สายสะพายอยู่ไหน โอเค เนี่ยนะคะ สายน้องเขาจะค่อนข้างหนานะคะ เพราะว่าจะทำให้ไหล่เราไม่เจ็บเวลาเราสะพายนะคะ เขาจะมีตัวนี้มาให้ด้วยค่ะ เป็นเข็มกลัดนะคะ เขาให้เลือก3อัน ก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะคะ แต่ป้าเลือกเป็นเลข2ตัว S แล้วก็ตรงกลางเป็นน่าจะเป็นใบ clover หรือเปล่า ไม่มั่นใจ ก็คือใส่อย่างนี้นะคะ ถอดตรงนี้ออกก่อน เนี่ยค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็คือจะสามารถสไลด์เข้าออกได้ ถ้าใครอยากจะได้เพิ่มก็สามารถไปซื้อที่ช็อปเพิ่มได้นะคะ ใส่ให้แน่นก็ได้ น่าจะได้ 6-7 อันเลยถ้าแน่น จำราคาไม่ได้นะคะว่าอันละเท่าไหร่ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นที่ปรับ ซึ่งมันจะมี3รูนะคะ อันนี้คือเต็มที่ละสั้นสุด เพราะตัวนี้จะสไลด์เข้ามาอีกไม่ได้แล้วอะค่ะ เพราะตรงนี้มันหนากว่า นะ มันแกะไม่ได้มันแน่นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพอดูก่อนนะคะว่าตัวนี้ใส่อะไรได้บ้างแล้วเดี๋ยวป้าจะมาใส่สายสะพายให้ดูว่าสะพายแล้วประมาณไหน เบื้องต้นเลยนี่กระเป๋า ไซส์ปกติหมายถึงกระเป๋าสตางค์นะคะ ไซส์ปกตินี่ใส่ไม่ได้นะคะ มันจะสูงเกิน แล้วก็ โอเคข้างในเขาด้านบนก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาเปิดฝามาก็ต้องพลิกแบบนี้ ข้างในเป็น หนังกลับสีแดงเหมือนกันนะคะ แล้วก็วันนี้พอดีป้าจะไปข้างนอกก็เลยเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว มีสเปรย์นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นสเปรย์สำหรับช่วงโควิด แล้วก็ซับมัน อันนี้ใส่ กุญแจรถกุญแจบ้าน ตัวนี้เป็นใส่เศษตัง ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นกระเป๋าสตางค์ ก็คือมีพวกธนบัตรอะไรหลายอย่างในนี้นะคะ ใบนี้ก็รีวิวไปแล้วนะคะ เมื่อสัก 2-3 อาทิตย์ที่แล้ว เนี่ยค่ะ ใบโปรด เดี๋ยวจะลองใส่กลับเข้าไปนะคะ ก็คือตัวนี้ใส่ได้ไม่มีปัญหานะคะ ก็จะมีพื้นที่เหลือ แล้วก็ด้านข้าง2ด้านเขาจะมี2ช่องนะคะ ช่องหนึ่งเป็นแบบสามารถใส่ของได้เลย อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นซิปนะคะ ตัวนี้ ในนี้จะแอบมีเดี๋ยวนะ น่าจะมี หวีด้วย ใส่ในซอกเล็กๆ โอเค นี่ซับมัน แล้วก็ เนี่ยค่ะ จะประมาณนี้ ความแน่น ทีนี้เราจะเหลือบางอย่างที่จำเป็นก็คือ ลิปบาล์ม แล้วก็ลิปสติก พกไปสัก2แท่งก็พอ ถามว่าเนื้อที่พอไหม พอแน่นอน เพราะว่ามันยังเหลือด้านบนอีกนะคะ ก็สามารถใส่ได้ด้านบนประมาณนี้ค่ะ แล้วมือถือใส่ได้ไหม เนี่ยค่ะ ขอจัดเขานิดนึงนะคะ โอเค นี่นะคะ ใส่มือถือแล้วก็ปิดฝาประมาณนี้ อ๋อลืมให้ดูตรงนี้อะไหล่เขาจะเป็นสีแชมเปญนะคะ แล้วก็ตัวอักษรเขา DIOR ก็จะเป็นสีเบอร์กันดีปนกับสีแดงนะคะ สีเดียวกันกับกระเป๋า นี่ก็ถือว่าโอเคละ ค่อนข้างหนักระดับหนึ่ง แต่ถ้าใครไม่ได้แบบจำเป็นต้องเอากระเป๋า ตังใส่เข้าไปนะคะ เดี๋ยวนะ มาขอรื้อออกแป๊บนึง เนี่ยค่ะ อย่างใบเนี้ย ถ้าบางคนไม่ได้จำเป็นต้องใช้ ก็เอา ธนบัตร แล้วก็พวก นามบัตรเล็กๆ ที่ใส่นามบัตรเล็กๆพวกนี้ก็คือโยนเข้าไปเลยก็จะมีที่เหลือเยอะนะคะ ส่วนพวกนี้มันก็จะมีซอกเล็กๆสำหรับใส่อยู่แล้ว เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นซอกเล็กสำหรับใส่ ธนบัตรได้เลย แล้วก็ของอย่างอื่นก็สามารถโยนเข้าไป มันก็ทำให้เรามีที่เหลือเยอะขึ้นนะคะ หรือถ้าใครมีกระเป๋าใบขนาดนี้ค่ะ เป็นไซส์เล็กๆ ก็ใส่เข้าไปก็ยังมีที่เหลืออีก ก็ยังสามารถใส่แว่นตาดำหรือใส่แว่นสายตาอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ คือถือว่าเขาค่อนข้างจุนะคะ ถือว่าเขาค่อนข้างโอเคเลย เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ หรือถ้าบางคนอยากจะถือมือถือง่ายๆ ก็เอามือถือออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ วางไว้ประมาณนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวป้าจะลองใส่สายสะพายแล้วก็ สะพายให้ดูนะคะ ว่าสะพายออกมาแล้วประมาณไหน ตัวนี้ก็จะเป็นฮุกก็คือจะฮุกเข้าตรง มันก็จะหมุนอย่างนี้นะคะ มันจะสามารถปรับทิศทางได้หมด ก็ฮุกเข้ากับตรงนี้ได้ นะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ ก็ด้านนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวขอขยับพื้นที่นิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าสะพายก็จะประมาณเนี้ย คือถ้าสะพายเขาก็แบบน้องเขาก็น่ารักอยู่แล้วนะคะ ส่วนอันนี้ถ้าเป็น เนี่ยถ้าบ่าแบบนี้มันก็จะค่อนข้าง ลงมาตรงสะโพกนิดนึงนะคะ ถ้าคนชอบความยาวขนาดนี้ก็ได้เลยนะคะ หรือจะถืออย่างนี้ก็ได้ก็เก๋ดี นะคะ หรือถ้าจะ cross body นะคะ เดี๋ยวลอง cross body ดู ประมาณนี้ โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวนะผิดผิดผิด โอเค crossbody ก็อย่างนี้นะคะ ก็น่ารักดี เวลาไปเที่ยว ใส่กับยีนก็เท่ดีนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วหูก็จะอยู่ประมาณนี้ เขาก็ใช้งานได้หลายแบบ โอเค แต่ส่วนตัวป้าชอบคล้องแขน หรือไม่ก็ถือแบบนี้เลยนะคะ ผมยุ่งนิดนึง ขอบคุณมากนะคะที่รับชม เดี๋ยววันหน้าป้าว่างแล้วป้าจะมารีวิวกระเป๋าใบอื่นให้ดูด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ